งาน expo หนามแดงครับ มีของกินมากมายครับผม พี่ครับ พอดี ร้านขนมถังแตกที่นี่มีไหม
ถังแตกไม่น่ามีครับ
วันนี้นะ
ใช่หรือไม่พี่ก็ลองดูดีๆเผื่อมีอยากกินแต่ถังแตกไม่มีหรอก
มีร้านขนมถังแตกไหมครับ
ถังแตก
ในงานนี้
ทางนู้นเลยจ้ะเดินตรงไปเลยนะคะ
พอดีอยากกินขนมถังแตกก็ ซื้อขนมถังแตก ลูกชิ้นก็น่าทานนะลูกชิ้นจัมโบ้ ขอโทษนะครับร้านขนมถังแตกอยู่ตรงไหนครับ ขนมถังแตก อ๋อ เขา เอาเนี่ยครับ เท่าไหร่ครับ ปลาหมึก
ดีบรรยายอย่างนี้นะครับถ้าบรรยายไปทั้งสามวันก็ไม่หมดแล้วครับนะสินค้าในร้านนี้มากกว่าหมื่นรายการนะครับสิบบาททุกชิ้นนะครับ โดยทีมงานร้านคุณเต๋าบริการอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้หมื่นรายการก็ไม่หมด
ไม้เท่าไหร่
น่าจะหมื่นรายการ นี่มาจากไหนวะหมื่นหมื่น เชิญครับเชิญครับพี่น้องทุกท่านครับตรงนี้ผลิตภัณฑ์สินค้าทุกอย่างสิบบาทนะครับ สิบบาทจริงๆนะครับลองแวะเข้ามาดูนะครับ วันนี้มากันแล้วนะครับ
อ่าแค่นี้ไหม
เครื่องใช้ต่างๆนะครับทุกชิ้นทุกอันนะครับ
ครับ
ลองแวะ
อะไรครับอะไรครับ หมูมะนาว เป็นร้านหมูเก็บหมูมะนาวครับ แม่ค้าสวยครับผม จะอร่อยเปล่าไม่รู้นะครับ ขออนุญาตเอาไปลง YouTube หน่อยนะ
นะครับ ถ้าโมแต่นึกว่าจะใช้อะไรจะซื้ออะไรนึกไม่ออกครับต้องเดินเข้ามาด้านในร้านครับ เดินปุ๊บนึกออกปั๊บนะแล้วก็ซื้อเลยนะครับสิบบาทนะครับ ดีเจการันตีครับเพราะว่าดีเจก็ซื้อไปหลายอย่างแล้วนะครับ
ชูชิชูชิ
ว่าเป็นของที่น่าใช้ทั้งนั้นเลยนะครับสิบบาททุกชิ้นนะครับทางนี้นะครับ
เป็นซูชิ
เหมาะสำหรับเด็กๆเหมาะสำหรับสุภาพสตรีสุภาพบุรุษ ตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่นะครับนะ ต้องการใช้นะครับ รวมอยู่ตรงนี้นะครับ
ชอบกินกุ้ง
สิบบาททุกชิ้นนะครับ จุ๊บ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  อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับแวะกันเข้ามาก่อนนะครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะครับแวะกันเข้ามาก่อนนะครับทีมงานร้านคุณเต๋าจัดเต็มนะครับทุกอย่างสิบบาทเลยทีเดียวนะครับในร้านนี้นะครับ ราคาถูกย่อมเยา
ชิ้นใหญ่เต็มคำเลยครับ
แล้วก็สินค้าแต่ละชิ้นแต่ละตัวนั้นมีคุณภาพนะครับไม่ใช่ว่าของปุ๊บก็เจ๊ง ของดีนะครับสิบบาทแล้วก็ถูกด้วย
ใช่ครับ
เจอกันนะครับพี่น้องทุกท่านแวะเข้ามาก่อนนะครับ ทุก สินค้าสุดคุ้มคุณภาพครับ
ที่ทำใหม่ๆเลย
สิบบาทครับ
โซนท้ายๆนะครับ
รายการเข้ามาก่อนนะครับทุกชิ้นสิบบาทเลยนะครับที่ท่านเห็นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ครัวเรือนนานาชนิดครับ หลายหมื่นรายการครับ อยู่ตรงนี้รวบรวมมาอยู่ตรงนี้สิบบาททุกชิ้นครับ สิบบาทเครื่องใช้ครัวเรือนก็ว่ากันไปนะครับอยากได้ที่ไหนนะครับสิบบาททุกชิ้นครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือช่างนะครับ อุปกรณ์การเรียนนะครับ gift shop จากเกาหลีแบบใหม่เก๋ๆกว่าพันรายการ นะครับที่มาใหม่เลยนะฮะแวะมาชมก่อนนะครับแล้วก็
นี่น่าโดนมากเลย
สวยนะครับ
ข้าวมันไก่น่องใหญ่ๆเลย
ใหม่นะครับ
ดูหอยทอดดิ
อะไร
หอยเน้นๆหอยเน้นๆ
จานหอยตัวใหญ่ๆ
พ่อค้าก็ตัวใหญ่ พ่อค้าก็ตัวใหญ่
ขาใหญ่หมดค่ะข้างร้านนี่ไม่มีเล็กค่ะใหญ่หมด
<laughs> น่ากินไหมอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับ ขนมจีนก็น่าทานนี่ ศูนย์อาหารนะครับเป็นร้านเดียวกันหมดเลยครับ มาทานกันเยอะๆนะครับ สิบหก ถึงยี่สิบห้านะครับ อีกไม่กี่วันก็จะหมดแล้วงาน โอเคครับ สวัสดีครับ